มาเรียนการตรวจสอบสัจจนิรันดร์โดยการหาข้อขัดแย้งกับพี่แชร์กันครับ เรียนเรื่องการตรวจสอบสัจจนิรันดร์โดยการหาข้อขัดแย้งกันนะครับสัจจนิรันดร์ก่อนอื่นเลยมันคืออะไรนะครับมันคือรูปแบบของประพจน์ประพจน์ก็คือค่าความจริงหรือไม่จริงเนี่ยโดยที่เราสามารถเขียนเป็นตัวแปรเป็นตัว P หรือไม่ก็ Q หรือ R หรือ S อะไรพวกนี้ได้นะครับเอ่อสัจจนิรันดร์คือรูปแบบของประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงเสมอ คือหมายความว่ามันไม่สามารถที่จะทำให้มันเป็นรวมกันแล้วมันเป็นเท็จได้นะครับมันจะต้องเป็นจริงเสมอเนาะซึ่งปกติเนี่ยประพจน์เนี่ยมันจะมีเหมือนตัวขั้นประพจน์หรือว่าการดำเนินการบนประพจน์นะครับอยู่ทั้งหมดสี่อย่าง อันแรกก็คือและ หรือว่าเราใช้ตัวแทนก็คือตัวสามเหลี่ยมหัวขึ้นอย่างเงี้ยนะครับจุดที่มันเป็นจุดสำคัญของและนะครับก็คือถ้าเกิดมันเป็น true และ true มันถึงจะเป็น true นอกนั้นเป็น false เสมอ อันที่สองคือหรือ หรือตัว v นั่นเอง ก็คือจุดเด่นของหรือเนี่ยก็คือว่ามันจะต้องเป็น false หรือ false นะครับมันถึงจะเป็น false นอกนั้นเนี่ยมันเป็นจริงเสมอ ตัวที่สามก็คือถ้าแล้ว เราเรียกมันว่าถ้าแล้วนะ หรือใช้ลูกศรไปทางขวา เนาะจุดเด่นของอันนี้ก็คือว่ามันจะต้องเป็น true แล้ว false ถึงจะเป็น false นอกนั้นเป็นจริงเสมอ ตัวสุดท้ายนะครับก็ต่อเมื่อนะครับ ก็ต่อเมื่อ ใช้ลูกศรสองหัวอย่างนี้ ก็ต่อเมื่อได้จุดเด่นของมันก็คือว่าถ้ามันเหมือนกันสองตัว ไม่ว่ามันจะเป็น true ก็ต่อเมื่อ true หรือไม่ก็ false ก็ต่อเมื่อ false เนี่ย มันจะออกมาเป็น true เสมอ แต่ถ้ามันไม่เหมือนกันมันก็จะออกมาเป็น false นะครับ จะเห็นว่าหรือนะกับถ้าแล้วเนี่ยมันมีกรณีที่เป็น false ได้แค่กรณีเดียวก็คือที่กรณีที่โชว์ขึ้นมา นอกนั้นเนี่ยเป็น true เสมอ นะครับโอเคนะครับ คราวนี้เราลองมาดูการตรวจสอบสัจจนิรันดร์โดยการใช้ข้อขัดแย้งกันครับสมมุติว่าพี่มีประพจน์อันหนึ่งนะครับคือ p แล้ว p หรือ q พี่อยากจะตรวจสอบมันว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์หรือเปล่า นะครับวิธีการมีอยู่สาม step ใหญ่ๆหนึ่งคือแกล้งให้มันเป็นเท็จ แกล้งมันเป็นเท็จทำไมต้องแกล้งมันเป็นเท็จเพราะว่าสัจจนิรันดร์เนี่ยมันจะต้องมีค่าความจริงเป็นจริงเสมอทีนี้เราลองแกล้งให้มันเป็น ไม่จริงก่อน นะครับแล้วดูซิว่าข้อสองนะครับ พิจารณา เงื่อนไข ที่ จะ ทำให้มันเป็นเท็จ เราพยายามจะพิจารณาเงื่อนไขว่ามันมีสักกรณีหนึ่งไหมที่มันสามารถที่จะเป็นเท็จได้ นะครับถ้าเกิดมันมี มี แสดงว่าไม่เป็นสัจจนิรันดร์ ทำไมอ่ะ ก็ถ้ามันเป็นเท็จได้มันก็ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ หรอกไหมคือถ้ามันสมเหตุสมผลว่ามันสามารถเป็นเท็จได้สักกรณีหนึ่งอ่ะ ก็ไม่สามารถที่จะเป็นสัจจนิรันดร์ละแต่ถ้าเกิดมันไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีเนี่ยนะครับอันเนี้ยจะเป็นสัจจนิรันดร์ เนาะมันจะงงนิดๆหนึ่งอ่ะนะครับตอนที่เริ่มต้นว่าเอ๊ะเราทำไมเราต้องแกล้งให้มันเป็นเท็จก็เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นได้อ่ะมันจะไม่เป็นสัจจนิรันดร์แต่ถ้าเกิดมันเป็นไม่ได้เลยอ่ะเป็นเท็จไม่ได้เลยมันจะเป็นสัจจนิรันดร์เรามาดูกันเราต้องการให้ประโยคเนี้ย มันเป็นเท็จ เอ๊ะถ้ามันจะเป็นเท็จเนี่ยพี่เขียนตัว เท็จไว้ตรงกลางของเครื่องหมายอย่างนี้นะ มันจะออกมาว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันจะต้องเป็น true true นะ นะครับ ตรงเนี้ยมันจะต้องเป็น true นะ แล้วเนี่ยต้องเป็น false แสดงว่าอะไร แสดงว่า p อ่ะมันต้องเป็น true ละ ใช่ไหมครับเราเขียนแยกไปเลยว่า p เนี่ย มีค่าความจริงเป็น true ละ แต่ว่าถ้าเกิดอันเนี้ยมันจะเป็น false ได้อะ แปลว่าอะไรแปลว่ามันต้องเป็น false หรือ false ถูกไหมมันถึงจะเป็น false ได้ หมายความว่าไงหมายความว่า p อ่ะมันจะต้องเป็น false แล้วก็ q อ่ะมันก็ต้องเป็น false อ้าวแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย มันขัดกัน เมื่อกี้เราได้แล้วนี่ว่า p มันต้องเป็น true มันจะเป็น true และ false พร้อมกันไม่ได้ นึกออกไหมมันจะต้องเป็น true อย่างเดียวหรือ false อย่างเดียว นึกออกไหมครับทีนี้ถ้าเกิดตรงเนี้ยเพื่อที่จะให้มันเป็น false ไอ้นี้ต้องเป็น true p ต้องเป็น true ตรงนี้และ p ก็ต้องเป็น false ตรงนี้มันขัดกันแสดงว่าอะไรแสดงว่ามันไม่สามารถเป็นไปได้ถูกไหมก็คือตัวกากบาทของเราเนี่ยมันก็เลยเป็นสัจจนิรันดร์ข้อนี้เลยเป็นสัจจนิรันดร์นะครับน้องๆโอเคไหมนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปทำโจทย์กันครับ